สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่คาเฟ่ใสๆ ที่ตั้งอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกันค่ะ โดยอย่างแรกที่เรามาดูนะคะ ก็คือเมนูของทางร้านค่ะ เมนูของทางร้านจะมีทั้งเครื่องดื่มของทานเล่นของคาว เช่น เฟรนช์ฟราย ป๊อปชิคเก้น นักเก็ต แซนด์วิช ข้าวหน้าหมู ข้าวหน้าเนื้อ หรือข้าวแกงกะหรี่ค่ะ ระหว่างที่เรากำลังรอเครื่องดื่ม เราจะมาชมบรรยากาศรอบๆของคาเฟ่กันนะคะ โดยคาเฟ่ใสๆแห่งนี้ถูกออกแบบโดยอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมที่ลาดกระบังค่ะ เป็นการรีโนเวทอาคารเก่าให้เป็นคาเฟ่ที่ตรงตามคอนเซ็ปต์ใสๆ โดยการนำกระจกเงามาติดรอบๆร้าน ทำให้กระจกเงาเนี่ยสะท้อนภาพของธรรมชาติรอบๆ ทำให้การมองเข้ามาในร้านเนี่ยดูโปร่งดูสบายและกว้างค่ะ โดยที่ทางร้านนะคะมีทั้งหมด สอง ชั้นค่ะ ชั้นที่สองเนี่ยหลังจากที่ถูกเรโนเวทมันได้ถูกถอดผนังรอบๆออกไปจนหมด จนเหลือแค่เค้าโครงเดิมเท่านั้น ส่วนหลังคาก็เปลี่ยนเป็นวัสดุโปร่งใสเพื่อจะได้ให้แสงลอดผ่านเข้ามาได้ค่ะ และนี่ก็คือเมนูของทางร้านที่เราได้สั่งกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ที่มีบรรยากาศดีๆ พร้อมทั้งมีอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆ สามารถมาได้ที่คาเฟ่ใสๆค่ะ